Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่ทำให้รถรุ่นนี้ยกระดับความพรีเมียม และล้ำสมัยไปอีกขั้น และแน่นอนว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยรวมไปถึงสมรรถนะการขับขี่ HR-V โฉมใหม่นี้อาจจะกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด ในตลาดช่วงนี้ เมื่อแรกเห็นดีไซน์ภายนอกสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเส้นสายที่ปรับให้ดูโฉบเฉี่ยว และดุดันมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ ที่ออกแบบให้กว้าง และมีความหรูหรามากขึ้นผสานกับไฟหน้าแบบเลดที่เรียวยาวเชื่อมต่อกับเส้นโครเมียมดูแล้ว ให้ความรู้สึกสปอร์ตทันสมัย และพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมด้านข้างตัวรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่คมชัดเน้นความลู่ลม และความแข็งแกร่งในแบบ เอส ยู วี ล้ออัลลอยใหม่ขนาดใหญ่ถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตหรูหรา และยังช่วยเสริมบุคลิก ให้ HR-V ดูมั่นคงและบึกบึนขึ้น มองไปที่ด้านหลังดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกเป็นเอกลักษณ์ และล้ำสมัยอย่างชัดเจน กันชนท้ายออกแบบ ให้ดูแข็งแรง พร้อมเสริมความรู้สึกของการขับขี่ที่มั่นคงขึ้นตัวรถทั้งหมดดูมีสัดส่วนที่ลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาให้ HR-V แตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่กว้างขวาง และหรูหราเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้อย่างดีวัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังแท้ และวัสดุ soft touch ที่ถูกวางในตำแหน่งต่างๆ ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงคุณภาพที่เหนือขึ้นคอนโซล หน้ามาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ที่ให้เสียงกระหึ่มชัดเจนเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการฟังเพลงหรือดูหนังในรถ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลได้ชัดเจน ทั้งมาตรวัดความเร็วมาตรวัดรอบรวมถึงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ เช่น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระยะทางที่เหลือระบบช่วยเหลือต่างๆ ภายในยังมีระบบไฟตกแต่งแบบ Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายโทนเพื่อสร้างบรรยากาศการขับขี่ที่แตกต่างกันตามอารมณ์และสไตล์ของผู้ขับ พื้นที่ภายในยังคงเป็นจุดแข็งของ HR-V เพราะ Honda ขึ้นชื่อเรื่องการจัดสรรพื้นที่ที่ชาญฉลาดเบาะหลังสามารถพับปรับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้ใช้งานได้ทั้งแบบการเดินทางทั่วไป และการบรรทุกของชิ้นใหญ่เหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางบ่อยๆ ในด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับชุด Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเอาไว้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบตรวจจับวัตถุและคนเดิน ถนนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นทุกมุมมองได้อย่างชัดเจน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการเพิ่มระบบจอดรถอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบๆง่ายขึ้นมาก รวมไปถึงการอัปเกรดระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันที่ละเอียดกว่าเดิม เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางไกล HR-V ก็พร้อมดูแลผู้ขับและผู้โดยสารอย่างเต็มที่ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับขุมพลังใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ ทั้งความแรงและความประหยัดโดยมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ ที่ปรับปรุงให้มีอัตราเร่